มาครับคุณผู้ชมใครกำลังมองหายาริสปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ราคาถูกๆครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าถูกถูกใจแน่นอน ถูกใจหลายคนแน่นอนครับ หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ปี ยี่สิบเอ็ด ฮะ แต่โฉมเนี่ยเป็นปี ยี่สิบสอง เรียบร้อยแล้ว เป็นรถปลายปีนะครับ ก็คุ้มๆเลย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย ถูกพอไหมคุณผู้ชม ปกติขาย สี่แสน กว่านะครับ และไม่ต้องสงสัย ผมสงสัยมาให้แล้วรอบนึงนะครับว่าทำไมขายถูกจัง ผมก็เลยเช็ครถให้ และวันนี้คลิปนี้ผมก็เลยต้องมารีวิวให้คุณผู้ชมดูอีกรอบนึง จอทัชสกรีน แอร์ออโต้ ภายในเอี่ยมๆแบบนี้ รถบ้านแท้มือเดียวผู้หญิงใช้ ยังไม่ได้สปาด้วยนะ ยังไม่ได้สปาด้วยนะครับ คันนี้เพิ่งรับเข้ามาราคานี้เลยครับคุณผู้ชมครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย บาท ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ใครสนใจยาริสปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ราคาถูกๆ ตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบ ไมล์แค่ สามหมื่นแปดพัน โล ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนนะที่สนใจ วีออส มือสอง ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมฮะ บิว วีออส มือสองนะครับ พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะ คุณผู้ชมครับ วันนี้ขออนุญาตผิดคอนเซปต์ช่องนิดนึงนะ ไม่ได้มาถ่ายรีวิว วีออส ให้ดูนะครับ แต่ขออนุญาตมาอัปเดตในเรื่องของยาริสเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันคุณผู้ชมครับ ถามว่าทำไมผมถึงต้องมาถ่ายยาริสให้คุณผู้ชมดูวันนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้ถูกมากนะครับ บอกได้คำเดียวว่าถูกมากๆ ถูกแบบว่าผมกล้าบอกได้อย่างนึงว่ามันไม่เคยขายราคานี้มาก่อนสำหรับยาริสโฉมนี้ครับคุณผู้ชม เรากำลังอยู่กับยาริส หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฮะ เป็นตัวรองท็อปนะครับ คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะ ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม ปกติผมจะขายราคา ถ้าคุณผู้ชมติดตามช่องผมดีอยู่แล้วนะครับ สี่แสน up สี่แสนเก้าพัน สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ล่าสุดมี สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เข้ามา ก็ว่าถูกแล้วนะครับ วันนี้เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ ทะเบียนสวยด้วยสี่เจ็ดห้า นะครับ ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ตอนแรกผมก็ต้องบอกตามตรงว่า ผมว่าราคามันแปลกๆ ผมก็ไปไล่เช็ครถเลยนะครับ เดิมไม่เดิม ปรากฏว่าเดิมทั้งคัน คุณผู้ชมครับ เดิมทั้งคัน ผมถึงกล้ามาถ่ายลงช่องให้ดูนะครับ คันไหนก็แล้วแต่ที่มันมีอยู่ในช่องผมนะครับ ผมการันตีว่าเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ มีออกในสัญญาให้ชัดเจนนะครับว่าการันตีนะครับ และรถทุกคันเนี่ยผมตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ ขึ้นแพลตฟอร์มให้นะ มันจะเป็นใบ cer บนตัวรถให้เลยนะครับ ขึ้นเว็บไซต์ให้เรียบร้อยนะครับว่าการันตีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ห้า ดาวเกรด A นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าได้ถูกๆเลย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครับ ในส่วนของอาชีพข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีนะครับ มีประกันสังคมนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เป็นหลอดอ่าเป็น rate ดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดในตลาดแล้วตอนนี้ที่ว่าได้นะครับจับต้องได้ทุกอาชีพด้วยนะครับตรงนี้กลุ่มอื่นได้ไหมถ้าไม่ใช่กลุ่มที่ผมแจ้งไปพ่อค้าแม่ขายก็ได้ rate ดอกเบี้ยนี้นะครับแต่อาจจะขอคุยกันในเรื่องของประวัติเครดิตกันนิดนึงนะทำอาชีพอะไรเคยผ่อนอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็คุยรายละเอียดกันดูเบอร์โทรหน้าคลิปครับใครสนใจนะสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันคันนี้ได้เป็นสีเทาดำเป็นรถปียี่สิบเอ็ดตัวรองท็อปนะรถปียี่สิบเอ็ดนะครับแต่โฉมเนี่ยเป็นปียี่สิบสองแล้วนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมันเป็นปลายปียี่สิบเอ็ดนะครับมันก็เลยเปลี่ยนโฉมไปให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็ถือว่าแบบได้มาถูกๆเลย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย ไม่เคยขายราคานี้มาก่อนใครสนใจรีบติดต่อมา ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ผมก็เป็นเบอร์โทรส่วนตัวเลยนะครับไลน์ก็เป็นไลน์ส่วนตัวที่ใช้ในครอบครัวเลยโทรมาเนี่ยติดผมผมรับเองนะครับไม่มันจะไม่มีแอดมินโอเปอเรเตอร์อะไรรับสายก่อนที่คุณผู้ชมจะได้ต่อสายหาผมนะครับก็คือต่อสายปุ๊บผมรับทันทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูรถกันดีกว่านะครับว่าเดิมขนาดไหนให้ได้เห็นกับตาเองนะครับเพราะว่า <coughs> ขออภัยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมบอกเฉยๆว่าเดิมอ่ะใครก็พูดได้สวยภายนอกอะโอเคแน่นอนว่าสวยรถโคตรสวยเลยภายนอกนะครับแล้วสวยถึงภายในเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับโฉมนี้เป็นปียี่สิบสองเรียบร้อยแล้วนะครับแต่รถเป็นปียี่สิบเอ็ดนะไฟหน้าเนี่ยจะเป็นระบบ Full แอล อี ดี นะครับไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี หมดแล้วนะหลอดอ่าหลอดโคม ไฟต่ำกับไฟสูงเป็น แอล อี ดี Daytime Running Light หรือว่าไฟหรี่เนี่ยก็เป็น แอล อี ดี แบบ Line Guiding ผมเปิดโชว์ไว้ให้ดูนะครับเป็นแสงสีขาวแบบนี้เลยนะครับไฟตัดหมอกเนี่ยยังไม่มีมาให้สำหรับตัวสปอร์ตคือตัวรองท็อปนะครับแต่มีจอ touch screen มาให้เรียบร้อยแล้วมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับหลอดไฟเลี้ยวยังเป็นฮาโลเจนอยู่ธรรมดาทั่วไปนะครับรูปโฉมด้านหน้าครับหล่อเอาเรื่องนะโฉมเนี้ยหลายคนชื่นชอบนะครับถ้าเกิดว่าไปเทียบกับโฉมปัจจุบันเนี่ย บางคนเนี่ยเขาชอบโฉมนี้มากกว่านะครับก็จะหันมาซื้อมือสองกันแล้ววันนี้คุณผู้ชมคันนี้เอาง่ายๆผมพูดแบบนี้คอนเซปต์ที่หลายใครหลายๆคนถามหานะครับอยากได้รถปีใหม่ๆไมล์น้อยๆราคาถูกๆคันนี้เลยครับพูดง่ายๆเลยครับคันนี้เท่านั้นเลยครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผมไม่รู้จะหาราคานี้ได้ที่ไหนแล้วถ้าใครพลาดไปนะครับจะไปเจอ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สี่แสน กว่านู่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดดูคลิปอยู่รีบติดต่อมานะครับอ่ะมาดูต่อในเรื่องของล้อแม็ก แล้วก็ยางนะครับแม็กนะฮะเป็น two-tone ปัดเงานะครับเป็น two-tone ปัดเงาจากโรงงานเลยแม็กเดิมโรงงานดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกเสริมแรงเบรกนะเบรกเป็น เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี มีให้เรียบร้อยระบบ Traction Control หรือ วี เอส ซี เนี่ยที่เป็นการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีนะครับมีให้เรียบร้อยหมดแล้ว Airbag รอบคันเจ็ดใบสำหรับยาริสโฉมนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่ายาริสเนี่ยตั้งแต่ผลิตมานะครับเขามี Airbag ให้ยัดเข้ามาให้เจ็ดใบอยู่แล้วต้องบอกว่านี่คือข้อดีของยาริสเป็นรถเล็กที่สเปคเป็นรถใหญ่นะครับ Airbag เจ็ดใบเนี่ยเทียบเท่ากับ Toyota Camry ได้เลยนะครับ Camry ก็มีเจ็ดใบเหมือนกันระบบความปลอดภัยเนี่ยถือว่าทาง Toyota เนี่ยก็ค่อนข้างจะสนใจใส่ใจในชีวิตของผู้บริโภคพอสมควรเลยนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็ถือว่าคุ้มๆเลยให้ลูกขับให้ภรรยาขับนะในเรื่องของความปลอดภัยก็หายห่วงได้สำหรับการขับยาริสแล้วรถมันไม่ได้แรงมากมายด้วยนะครับแล้ว Airbag รอบคันอีกเจ็ดใบผมว่าคุ้ม นะครับยางครับเป็นยางดันลอปติดรถมานะครับอ่าเป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะครับดอกยางร่องยางเหลือเยอะๆครับคันนี้ไมล์สามหมื่นแปดพันโลนะไมล์สามหมื่นแปดพันโลเฉลี่ยการใช้งานประมาณปีละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย โลต่อปีเองนะครับถือว่าใช้งานน้อยเลยเดือนหนึ่งอ่ะประมาณพันโลนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆครับเบ้าโช้คมีส่วนใน mark สีโรงงานนะครับตะเข็บเนี่ยซุ้มล้อนะครับตะเข็บเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะซีลนะครับอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมคือคุ้มมากนะต้องบอกว่าคุ้มมากผมเลยต้องแบบว่าหยุดถ่ายวีออสแล้วมาถ่ายอะไรที่คุณผู้ชมดูเพราะว่าบางคนเนี่ยหลายๆท่านนะครับเขาก็เป็นเขาก็คอยติดตามยาริสอยู่เหมือนกันนะฮะตรงนี้ต้องขออนุญาตพี่ๆที่สนใจวีออสอยู่สักคลิปหนึ่งนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดสีเดิมๆหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมลาไล่ให้ดูทีละจุดนะครับกระจกมองข้างฮะสีดีอ่าเป็นสีดำนะครับเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยแล้วกระจกบานหน้าโตโยต้าครับกระจกเดิมฮะติดฟิล์มมาเป็นไฮคูนะครับเป็นกระจก acoustic glass ด้วยนิรภัยซับเสียงสองชั้นนะครับบานอ่าทุกบานเนี่ยเป็นโตโยต้าหมดเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดกริบนะผิวพรรณรอบคันสวยงามอันนี้เป็นรอยฝุ่นเฉยๆรถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคุณผู้ชมผมเพิ่งรับเข้ามานะครับเป็นรถบ้านแท้มือเดียวนะครับมือเดียวจากป้ายแดงเลยเดี๋ยวพาไปดูสำเนาเป็นผู้หญิงใช้นะครับอ่ะกระจกโตโยต้าทุกบาน โตโยต้าทุกบานนะครับมีสัญญาณการขโมยให้นะ auto alarm นะครับโตโยต้าทุกบานนะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บภายในรถแวบๆให้ดูก่อนเดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับอีกทีนึงเอี่ยมไหมคุณผู้ชม นี่คือรถที่เพิ่งซื้อเข้ามายังไม่ได้สปาอะไรเลยนะครับสวยมากบงเบาะนะครับแน่นๆไม่มีรอยฉีกขาดหลังคงหลังคานะครับไม่มีรอยจงรอยเจิมอะไรภายในกิ๊บกิ๊บไม่มีแบบว่ารอยกาวสติกกงสติกเกอร์อะไรเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูสำเนาเรื่องนิดนึง อ่านี่นะครับอ่ะ เปิดให้ดูนะสำเนานะครับขออนุญาตปิดชื่อไว้นะอ่ะขออนุญาตปิดชื่อไว้เป็นนางสาวนะครับเป็นรถบ้านแท้ผู้หญิงใช้นะครับมือเดียวนะครับมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับเป็นผู้หญิงใช้มานะครับเขาถือว่าค่อนข้างจะดูแลรถดีนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างจะถูกอ่ะดูโครงสร้างนะครับหัวน็อตครับเสาบีเดิมๆผมลูบฝุ่นให้ออกให้นิดนึงนะเนี่ยเดิมๆไม่เคยขยับเลยหัวน็อตเสาบีหัวน็อตประตูทั้งหลายนะครับขยับลงมาด้านล่างครับแผ่นเพจฮะเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกอะไรนะครับเป็นปียี่สิบเอ็ดจดเดือนพฤศจิกายนนะครับก็เป็นรถปลายปีแบบที่ผมบอกนะมันก็เลยเปลี่ยนโฉมเป็นปียี่สิบสองให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือเป็นข้อได้เปรียบเลยเราได้รถในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นี่คือโคตรคุ้มนะครับอ่ะเดิมๆหมดเลยนะ ประตูนะครับไล่มาต่อที่ประตูโครงสร้างดูกับผมเนี่ยดูให้กับว่าให้มันเหมือนกับว่าพี่มาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหัวน็อตเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะอะไรออกมานะครับลากยาวไปจนถึงสุดเส้นแบบนี้ สวยไหมคุณผู้ชมสวยมากนะคือค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะครับในเรื่องของโครงสร้างคันไหนก็แล้วแต่ที่ผมกล้ารีวิวให้คุณผู้ชมดูนั่นแปลว่าผมเช็คผมตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วว่ามันเด็ดจริงมันสวยจริงนะครับตรงเนี้ย สบายใจได้นะครับผมมีออกในสัญญาให้ในเรื่องของการการันตีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับแล้วรถเนี่ยผมไม่ได้ปล่อยแบบคุณผู้ชมแบบว่าเอ้ยเอาเอาสภาพนี้ไปใช้อะไรแบบนี้คือผมสปารถให้เสร็จทุกอย่างนะครับเก็บสีผิวพรรณในเรื่องของริ้วรอยรายละเอียดรถนะครับสปาฆ่าเชื้อให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับก่อนส่งมอบนะครับภาษีพรบผมต่อให้หมดทีเดียวจบในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้นะครับผ่อนอยู่ หกพันสี่ร้อย ต้องรีบนิดนึงเพราะว่าราคามันถูกมากผมเชื่อว่าวันนี้ผมอาจจะสายไม่ได้ที่ได้ on air คลิปนี้ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่ๆที่สนใจรีบติดต่อมานะครับเบอร์โทรผมฝากไว้หน้าคลิปแล้วนะครับโทรติดต่อมาได้เลยนะครับไม่ต้องคอมเมนต์มาบอกผมนะว่าสนใจนะครับพอดีว่าคอมเมนต์มาทีไรนะผมตอบกลับไปก็ไม่มีใครตอบผมกลับมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจจริงๆพี่ add ไลน์มาเลยก็ได้หรือว่าโทรมาเลยก็ได้นะครับตรงนี้ผมอยู่รับตลอดแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับสบายใจได้นะอ่ะรอยคีบระบบโรงงานด้านหลังนะครับเดิมๆรอยคีบระบบโรงงานเนี่ยผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปเลยว่าคืออะไรนะครับคือรอยคีบที่ตัวอ่าคงเขาเรียกว่า อ่าเครื่องจักรเครื่องจักรผมเรียกไม่ถูกเมื่อกี้นี้เครื่องจักรจากโรงงานเนี่ยเขาคีบตัวถังตัวนี้นะครับไปจุ่มสีพอปล่อยปุ๊บมันจะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับมันจะทิ้งรอยนี้ไว้อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานป้ายแดงจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าไม่มีรถทำสีมาครับพูดได้เต็มปากเต็มคำแค่นั้นเลยนะครับอ่ะนี่เดิมๆเม็ดองเม็ดอาร์ตตะเข็บเดิมๆนะเดิมๆไล่ยาวไปสวยๆแบบนี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมผมไม่เคยขายราคานี้มาก่อนและผมเชื่อว่าราคานี้เป็นอยู่ในกลุ่มราคาที่ค่อนข้างจะถูกมากในตลาดนะครับถ้าต่ำกว่านี้ผมมองว่ารถคนละเกรดกันละนะผมจริงๆผมมองว่าราคานี้ ผมก็ตกใจแล้วผมพูดแบบนี้นะครับราคานี้ผมต้องมานั่งแงะรถเองเลยเมื่อกี้นี้ก่อนจะรีวิวคือแบบพูดตรงๆว่าไม่มั่นใจนะครับว่าแบบเฮ้ย ปกติเจ้านายไม่เคยขายราคานี้มาก่อนเลยอาจจะพูดแบบนี้ไม่เคยขายราคานี้มาก่อนเลยขอดูหน่อยเหอะมานั่งแกะรถก่อนนะครับมานั่งไล่เช็คก่อนก่อนจะมาถ่ายคลิปนะครับ อ่ะโอเคนะครับในราคานี้เจ้านายจัดให้พิเศษ ขายได้เดิมทั้งคันนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนตอนนี้เอาไปเลยครับผ่อน หกพันสี่ร้อย ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า มีให้นะครับไล่มาที่ด้านหลังของตัวรถเมื่อกี้เดิมทั้งคันแล้วไฟท้ายครับเป็น แอล อี ดี แบบลาย guiding แบบนี้ส่องสว่างแบบสวยๆกลางคืนนี้เห็นเด่นชัดนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับแล้วก็อ่าสเกิร์ตด้านหลังนะครับ เนี่ยเดิมๆนะครับตามสไตล์ของอ่าทางยาริสเขาเลยนะครับโลโก้โตโยต้าโลโก้ยาริสนะครับกล้องถอยมีให้เรียบร้อยทะเบียนสวยด้วยทะเบียนสามตัวเนี่ยคุณผู้ชมหลักหมื่นนะทะเบียนสามตัวหลักหมื่นนะคุณผู้ชมเดิมๆแบบนี้นะครับกระจกหลังไล่ฝ้ากระจกหลังเดิมแท้โตโยต้าไฟเบรกตัวที่สามเป็น แอล อี ดี มีให้ครบหมดเลยนะครับหัวน็อตฝากระโปรงหลังครับเดิมๆไม่เคยขยับนะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับนี่เดิมๆหมดเลย อ่ะนะเนี่ยเม็ดสปอตทั้งหลายนะครับไล่ลงมาถึงไฟท้ายไฟท้ายก็เป็นไทยโคยโตะเดิมแท้จากโรงงานป้ายแดง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างด้านหลังต่อนะครับนี่ดูก่อนไฟท้ายเดิมๆอ่ะประมาณนี้ด้านหลังครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันนะแผ่นรองท้ายนะครับก็จะเป็นแผ่นปิดสัมภาระนะครับหรือจะเป็นถาดรองท้ายมีให้ครบหมดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสเปคเดิมจากป้ายแดงผมมีให้ครบอ่ะผมพูดแบบนี้แล้วกันนะครับรถผมดูแลให้หมดนะครับอ่าเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่เนี่ยเขาจะถูกจัดเป็นในเรื่องของชุดประยางฉุกเฉินเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีให้ครบซีลทางมะพร้าวสีขาวคุณผู้ชมเดิมไหม ซีลทางมะพร้าวสีขาวแผ่นแดมลากยาวไปเลยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆทั้งคันผมกล้าแกะแงะให้ดูรอบคันคุณผู้ชมสบายใจได้ครับไม่คุณผู้ชมไม่ได้เห็นแค่แบบว่าเห็นแค่รูปรถยังไม่เคยเห็นรถตัวจริงแล้วแบบไม่กล้าตัดสินใจนะฮะอันนี้ผมถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูให้เห็นแบบคาตากันเลยนะครับให้เหมือนกับว่าพี่ๆเนี่ยมาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเดิมๆหมดเลยทั้งคัน เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยเดี๋ยวจะว่า อ่าดูซื้อรถแล้วไม่เคยได้ยินเสียงเครื่องเลยไม่ต้องห่วงครับผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังทุกคลิปนะผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังทุกคลิปเดิมๆครับซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ลากยาวไปเลยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดแบบนี้ นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคานี้ค่อนข้างจะถูกมากแล้วผมบอกตรงๆว่างดต่อราคานะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้าราคานี้คุณผู้ชมไม่จบไม่ต้องโทรมาผมพูดตรงๆนะครับถ้าราคานี้ไม่จบไม่ต้องโทรมาไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันต่ำมากแล้วไม่งั้นไปดูคันอื่นในสต็อกผมก็ได้ สี่แสน up ทั้งนั้นเลยนะครับต่ำสุดคือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะแต่คันนี้มาเนี่ย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถูกกว่าคันที่ว่าถูกเนี่ยอีก สองหมื่น บาทนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตงดต่อแล้วนะครับขายราคานี้นะตามนี้เลยเอาแบบกระจ่างแจ้งเข้าใจตรงกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลากันทั้งคู่นะฮะโตโยต้าครับเดิมแท้ทุกบานโตโยต้าเดิมแท้ทุกบานนะครับขยับมาด้านหลังนะ นี่ แกะออกมาครับรอยขี้ระบอดโรงงานนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆไล่ยาวไปเลย นะครับไล่ยาวไปเลย สวยๆแบบนี้ นะครับอ่ะขยับมาด้านล่างขออนุญาตเมื่อกี้แพนกล้องไวขอขอขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะบางคนเนี่ยไม่ชอบการแพนกล้องไวเพราะว่าเมาครับ นอนนั่งดูอย่างเงี้ยลายตานะครับแต่ก็อยากให้เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับเพราะฉะนั้นดูคลิปอยู่นะครับดูให้มันเหมือนกับว่าเรามาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับตะคงตะเข็บเดิมๆจากโรงงานป้ายแดงครบทุกอย่างนะเนี่ยเดิมไล่มาจนถึงตอนนี้แล้วผมไล่ตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถเมื่อกี้นี้จนถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยตัดสินใจได้แล้วนะครับแต่ยังไม่มั่นใจเพราะว่ายังไม่เห็นหน้าห้องเครื่องใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูฝั่งนี้สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องแล้วก็ไปเปิดฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถเพื่อดูหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับว่าเดิมขนาดไหนแต่บอกได้อย่างหนึ่งว่าหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยอ่ะดูก่อน ประตูฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะครับผมเข้าใจเวลาพวกคุณผู้ชมซื้อรถเนี่ยบางที่บางคนเนี่ยโทรมาบ่นกับผมนะ เห็นไปซื้อที่อื่นนะเห็นแต่รูปรถไม่ได้เห็นรถเลยนะครับเรียบร้อยนะครับก็เรียบร้อยกันมาเป็นแถวนะอันเนี้ยคุณผู้ชมได้เห็นแบบว่าสภาพเนี่ยผมแงะให้ดูทุกซอกทุกมุมมันไม่ใช่ดูแค่รูปแล้วนะครับมันไม่ใช่ดูแค่รูปแล้วคุณผู้ชมเห็นแบบว่า สวยทั้งนอกสวยทั้งในต้องพูดแบบนี้นะครับเนี่ยน็อตเดิมๆไม่เคยขยับ ไม่เคยขยับสติกเกอร์มอกติดตั้งอยู่ครบถ้วนขยับลงมาด้านล่างสติกเกอร์เหรียญบาทเอาขอไปสติกเกอร์น้ำยาอ่าสติกเกอร์ลมยางนะครับติดตั้งอยู่ครบถ้วนไม่เคยขยับนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับประมาณนี้คุณผู้ชมครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผมมองว่าราคาโคตรจะถูกแล้วนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ครับรองรับในส่วนของอ่าการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุรับสายวางสายได้นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะเป็น power ไฟฟ้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับแล้วก็เล่นออปชันให้ดูบ้างบางอย่างนะที่มันมีนะครับรีโมทกุญแจนะครับเป็นดอกไข นะ สตาร์ทนะอ่ะหนึ่งสอง โอเคนะครับทีเดียวติดสบายๆนะแล้วดูเลขไมล์นะครับ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร ผมตีให้ว่า สามหมื่นแปดพันห้าร้อย แล้วกันนะครับผมตีให้เป็น สามหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับกับรถสามปีนะคุณผู้ชมรถคันนี้ปียี่สิบเอ็ดนะครับตีว่ารถสามปีนะคุณผู้ชมสามปีเนี่ยปีนึงอ่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย โลประมาณนี้นะครับและคุณผู้ชมคิดดูว่าปีนึงอ่ะใช้รถเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย โลเนี่ยเป็นคุณผู้ชมขับเองคุณผู้ชมขับได้หรือเปล่า ผมว่าเกินผมพูดจริงไหมการใช้งานชีวิตประจำวันรถคันนี้ครับคุณผู้ชมใช้วันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลเองเดือนนึงอ่ะใช้พันโลนะครับเดือนนึงใช้พันโลคุณผู้ชมคิดดูนะคุณผู้ชมวิ่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยไปกลับเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย โล หนึ่งพันสี่ร้อย โลแล้วคันนี้ใช้งานน้อยกว่านั้นอีกต่อเดือนนะครับวันหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ โลต่อวันเองเป็นการใช้งานปกติทั่วไปเลยแล้วก็เป็นรถบ้านแท้มือเดียวด้วยนะครับจอทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยรองรับในส่วนของ Smart Device Link นะครับ Android Auto Apple CarPlay มีให้ครบหมด Bluetooth ได้ครับ อ่าแล้วก็มีกล้องมองหลังให้แบบนี้ อ่ะเวลาขับขี่ถอยนะเขาถอยรถเอยอะไรเอยนะครับก็มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยหมดแล้วครบครบเลยทุกอย่าง Option Function ระบบ Traction Control การลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้ระบบ Auto Start Stop System มีให้เรียบร้อยแล้วครบหมดทุกอย่างไฟหน้าออโต้ได้ที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลานะครับ Air Auto นะเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด สปีดนะครับเป็นขั้นบันไดมีโหมดสปอร์ตให้สำหรับคนที่อยากจะเร่งแซงเวลาจะเร่งแซงอะไรพวกนี้นะยาริสเนี่ยถามว่ามันอาจจะไม่ได้แรงเท่า Vios ไม่ได้แรงเท่า Altis นะครับแต่นะหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ Vios เนี่ย Airbag Airbag รอบคันเนี่ยมีแค่สองใบแต่ Yaris เนี่ย เจ็ดใบคุณผู้ชม เจ็ดใบเท่ากับ Camry เลยนะ นะครับเจ็ดใบเท่า Camry เลยนะสำหรับ Yaris คันนี้นะครับแล้วคันนี้นะครับพิเศษสุดๆในราคาเลขไมล์ไม่เยอะแล้วราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์เอาไปผ่อนอยู่ หกพันสี่ร้อย บาทเองนะครับตรงนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดสินใจนะและอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูต่อในในฝากระโปรงด้านหน้ากันว่ามีอะไรบ้างไปชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์ครับเป็น Duo วี วี ที ไอ อี นะครับสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี หนึ่งจุดสอง ลิตร แปด อ่าขอขออภัย เก้าสิบสอง แรงม้าคุณผู้ชมครับ เก้าสิบสอง แรงม้าเรียบร้อยแล้วนะสำหรับโฉมนี้นะครับโฉมแรกๆเนี่ยจะเป็น แปดสิบหก แรงม้านะครับแต่มันอืดทาง Toyota เนี่ยก็ปรับเครื่องยนต์ให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมเป็น เก้าสิบสอง แรงม้านะครับแล้วก็ถือว่าตอบโจทย์ครับในขณะที่ประหยัดน้ำมันเท่าเดิมคือ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรแม้จะวิ่งจริงไม่ถึงก็ตามวิ่งจริงก็ตามสภาพรถติดอะครับคุณผู้ชมแต่ ยี่สิบ โลถึงแน่นอนนะครับต้องเคลมว่าประมาณ ยี่สิบ โลถึงแน่นอนในในในลักษณะในการวิ่งแบบขับไกลๆนะขับต่างจังหวัดอย่างเงี้ยยี่สิบ โลถึงนะครับสบายๆนะครับห้องเครื่องครับแห้งสนิทครับมาร์คสีโรงงานเห็นไหมฮะสีชมพูนะครับตามคอท่อมีสีเหลืองสีชมพูให้เห็นนะครับเครื่องยนต์เดิมๆครับแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับอันนี้คือผมยังไม่ได้สปานะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมสปาล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ใสกว่านี้อีกนะครับนี่เดิมๆหมดเลยเสียงเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆเบ้าโช้คครับเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้แต่เข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะครับเบ้าโช้คครับหัวน็อตคานครับไม่เคยขยับหัวน็อตแก้มครับไม่เคยขยับหัวน็อตฝากระโปรงครับคุณผู้ชมไม่เคยขยับนะครับนี่น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับตาปั๊มโตโยต้าเดิมแท้จากป้ายแดงคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าดูถึงขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมตัดสินใจได้เบอร์โทรหน้าคลิปครับรีบติดต่อมาครับคานเดิมๆไม่คดไม่งอนะครับฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ไทยโคยโตะไฟหน้าเดิมแท้ขยับมาด้านนี้ครับไทยโคยโตะไฟหน้าเดิมแท้คานครับไม่คดไม่งอรูกลมๆนะกลมดิกๆอะไรที่มันเลียวก็เลียวตามธรรมชาตินะครับไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวไม่มีบี้อะไรนะครับไฟหน้าเดิมๆเบ้าโช้คเดิมๆนะครับไม่มีขยับนะน็อตไม่มีขยับสักตัวเดียว น็อตฝากระโปรง ไม่เคยขยับนะครับ เดิมๆหมดเลยมีแค่ฝุ่นอย่างเดียวสปอตเม็ดอาร์คเดิมๆครับสติกเกอร์เหรียญบาทสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศครับเดิมๆครับซีลนะเอาเล็บจิก นี่ เอาเล็บจิกข้าวปกติทั่วไปเลยนะครับซีลเดิมๆนุ่มๆแบบนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจยาริสนะครับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับอยากมองหายาริสรถปีใหม่ๆไม่น้อยๆนะครับราคาประหยัดประหยัดไว้ใช้งานคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวรองท็อปครับ ออปชั่นฟังก์ชันครบๆตามในคลิปที่ให้ดูมา รถเดิมทั้งคันผมไล่แกะไล่แงะให้ดูหมดแล้วนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันสี่ร้อย บาท กับดอกเบี้ยแค่ สอง อ่า สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมตัดสินใจได้นะครับถ้าหายาริสอยู่คันนี้ห้ามพลาด ถ้าพลาดคันนี้ไปคุณผู้ชมไปเจอแพงกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ